สามีหรือภริยาปฏิเสธไม่ยอมให้ร่วมประเวณีด้วยแบบนี้จะฟ้องหย่าได้หรือไม่ โดยปกติแล้วก็ต้องบอกว่านะคะพอเราตกลงที่จะจดทะเบียนสมรสกันเป็นสามีหรือภริยากันค่ะการร่วมประเวณีเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตคู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งค่ะต่างฝ่ายต่างปฏิเสธไม่ยอมให้ร่วมประเวณีด้วยแบบนี้สามารถอาศัยมาเป็นเหตุฟ้องหย่าได้สำหรับกฎหมายวางหลักไว้ว่าอะไรนะคะในเรื่องนี้ค่ะเขาจะมีกำหนดเอาไว้ในกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะคะซึ่งบัญญัติเอาไว้ในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกนั่นเองหนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยพูดถึงเหตุในการที่จะฟ้องหย่าไว้หลายเหตุเลยและหนึ่งในเหตุนั้นค่ะเราเรียกว่าหากว่าสามีหรือภริยานั้นนะคะมีการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันอย่างร้ายแรงเป็นยังไงคะปฏิปักษ์ต่อกันอย่างร้ายแรงก็คือว่ามีการกระทำอะไรค่ะที่เป็นการขัดขวางการใช้ชีวิตคู่หรือชีวิตอย่างฉันสามีภริยาแบบไม่ให้มันราบรื่นปกติสุขค่ะถ้ามีเหตุหนึ่งเหตุใดหรือมีการกระทำอะไรที่เป็นปฏิปักษ์เกิดขึ้นก็สามารถอาศัยมาเป็นเหตุฟ้องหย่าได้ซึ่งการปฏิเสธไม่ยอมให้คู่สมรสคือไม่ยอมให้สามีหรือภริยาร่วมประเวณีด้วยนี่เราเรียกว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันแล้วดังนั้นค่ะจึงสามารถอาศัยมาเป็นเหตุในการที่จะไปฟ้องศาลได้นั่นเองเอาละแต่ถ้าสมมติว่าเอ๊ะแล้วถ้าไม่อยากไปให้เรื่องมันถึงโรงถึงศาลมีทางอื่นไหมที่จะทำให้การเป็นสามีหรือภริยาจบลงทำได้ค่ะถ้าคุณไม่อยากฟ้องศาลก็อาจจะเลือกใช้วิธีการจดทะเบียนหย่ากันก็ได้นะคะสำหรับสองนาทีมีสาระในวันนี้ค่ะเอ่ยขอลาท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ